ทางหลังข้อยนี่เตาถ่านพี่น้อง เตาที่เพิ่นจูดถ่าน จูดถ่าน อันถ่านดังนึ่งข้าว ดังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮานี่นะพี่น้อง เตาถ่านเด้พี่น้องเอ้ย หลังจากเพิ่นเอาไม้เซอเฮ็ดเป็นแบบนี้เด้พี่น้อง เฮ็ดเป็นจอมขึ้นไป ตอนนี้นะ กำลังเปอะขี้ตมว่าซั่น นี่ กำลังเปอะขี้ตมเด้ กำลังเปอะ ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นจักไปสิเลอ ผู้นอนโคลอยู่ผู้ สงสัยเมื่อย เมื่อยโป๊ะเตาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮ็ดคักอีหลีนี่ ฮูดังไฟนี่ ฮูดังไฟเด้อ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฮูจูดนี่นะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอาขี้ตมมาเปอะพี่น้องเอ้ย อันนี้ เอาไม้เสื้อเต็มแล้วก็เอาเฮ็ดเป็นจอมได้พี่น้องเอ้ย ก่อเป็นจอม ไม้นี่ ไม้ค้อทั้งหมดได้พี่น้องเอ้ย ไม้ค้อเฮากินหมากมันน่ะนะ อันนี้ เป็นฮูปเป็นจอมพี่น้องเอ้ย เป็นจอมแล้วก็เฮ็ดเป็นจอมแล้วก็เอาขี้ตมเยบได้พี่น้องเอ้ย ก่อนสิเอามาเปอะนี่ก็เยบเด้ บ่อนเยบนี่ เยบกับเฟืองพี่น้องเอ้ย อันนี้เฟือง เฟืองข้าวบ้านเฮานี่แหละ อันนี้ ผู้เปอะก็นอนเมื่อยว่าซั่น พักผ่อน หาบน้ำมาหาบหนึ่ง มีน้ำพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีเฟือง แล้วก็ขุดเอาในนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขุดเอาขี้ดินในนี้แหละมาผสมนะ มาเยบ กอยน้ำแล้วก็เยบกับเฟืองพี่น้องเอ้ย เอาเฟืองเข้ามานำ แล้วก็มาเปอะพี่น้องเอ้ย เด้ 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 เปอะเซอ มันสิแน่นได้ เอาเฟืองเซอพี่น้องเอ้ย มันสิจับดี คันมีเอาเฟืองเซอนี่มันสิไหลตะลูดลงตะลูดลงแหละเปอะนี่ เอาเฟืองเซอนำพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเตาถ่าน เตา เปอะแล้ว แล้วก็เผาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สิพาพี่น้องไปเบิ่งแปวมัน พี้ๆ แปวนี่ แปวอยู่นี่พี่น้องเอ้ย แปวเดียวเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ โอ้ แปวมันนี่งามอีหลีนี่ เก่งคักอีหลี แปวเดียวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเตาน้อย เตาน้อย เพิ่นเฮ็ดแปวเดียว คันเตาเยอะก็สิเฮ็ดสองพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดข้างขวาแล้วก็ข้างซ้าย ຄັນເຍີກວ່າຫັ້ນກໍໄດ້ເຮັດສາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ເພິ່ນເຮັດແປວດຽວ ເລິກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແປວນີ້ກໍ ຫ້ວຍ ພຸ້ນແຫຼະ ຈົນຮອດຈຸກັບພື້ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່ອນຕັ້ງຟືນເຊີນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ ບ່ອນຕັ້ງໄມ້ເຊີເລີຍ. ເອົ້າ ເຕົານີ້ກະມີເຍີປະເລີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານແມັດຄູນແມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ ເປີະຂີ້ຕົມແລ້ວກໍລູບໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູບໃຫ້ມັນເກັ່ງໆ. ອັນນີ້ຍັງມີທັນລູບ ເປີະເຊີຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີະເຊີແລ້ວກໍເພິ່ນຊິເອົານ້ຳມາຫົດ ແລ້ວກໍລູບໃຫ້ມັນເກັ່ງໆ ເກັ່ງໆ ເປີະໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີະໝົດ ມີເຫື່ອຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີະໝົດ ເປີະໝົດ ແລ້ວກໍຈູດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະບ່ອນຈູດຖ່ານ ຖ່ານເຮົາດັງໄຟ ດັງໜຶ້ງເຂົ້າ ດັງອັນນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເຕົາຖ່ານພີ່ນ້ອງ ເຕົາຖ່ານ ຂຸດໃສ່ກາງເດີ່ນໂລດໄດ໋ ນີ້ ເບິ່ງນີ້ໄດ໋ ອັນນີ້ກາງເດີ່ນ ຂຸດໃສ່ກາງເດີ່ນເລີຍ. ທາງນັ້ນຂຸມບ່ອນສຸມໄຟ ບ່ອນຈູດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນີ້ແມ່ນຮູແປວ ແປວຄວັນອອກນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຫຼັງຈາກມັນໄໝ້ໄໝ້ແລ້ວກະຄວັນມັນຊິຫຶ້ນເດີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກເຮົາໄປສຸມຂ້າງພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຈູດຂ້າງນັ້ນເນາະ ແລ້ວກະຄວັນມັນຊິມາເອາະຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນທໍ່ລູດລູດຫຶ້ນໂລດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕົາຖ່ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຕົາຖ່ານ. ອັນນີ້ເຕົາຖ່ານ ເຮັດເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງສ່ຳນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຕົາບ່ອນຈູດຖ່ານ ບ່ອນຈູດຖ່ານ ດັງໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງອັນນີ້ນະນະພີ່ນ້ອງ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນບ້ານເຮົານີ້ນະ. ເອົາ ຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງສ່ຳນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.